นี่ค่ะพบกับช่อง Nonny.com อีกแล้วนะคะ ก็ถ้าแสงมืดไปก็ต้องขออภัยนะคะ เพราะว่าแบบว่ามันมืดแล้วนะ ก็ตอนนี้ไม่ค่อยมีแสงแล้วนะคะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาแกะพัสดุกันนะคะ ทั้งหมดสองซองค่ะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ซองแรกนะคะมาจากร้านนี้เลย P O S Sweet Deco นะคะ ถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยนะคะ นี่คือแบบน่ารักมาก ก็ตรงนี้นะคะเขียนว่า thank you นะคะ thank you นั่นแหละ แล้วก็ห้ามโยน ด้านหลังนะคะจะเขียนว่าค่อยๆแกะนะคะ เดี๋ยวโดนกระดาษ ฮ่าฮ่าฮ่าอ๋อค่อยๆแกะเดี๋ยวมันโดนกระดาษ <laughs> ก็เดี๋ยวมาดูของที่เราสั่งกันเลยค่ะฮัลโหลอันนี้คือเราแกะไปแล้วนะคะ แต่ว่าคลิปมันเสียนิดหน่อยนะคะ ก็นี้จะเป็นของแถมเป็นกระดาษโน้ตนะคะ แล้วก็มีเป็นคือเขาห่อ bubble wrap มาดีมากนะ ห่อ bubble wrap มาทุกชิ้นเลยนะคะ ไม่ยกเว้นกระดาษโน้ตนะ ก็นี่อันนี้ก็ห่อ bubble wrap มาค่ะ เป็นของจิ๋วนะคืออันนี้เราชอบมาก นี่มันเป็นแบบอะไรอะ <laughs> ขนมไทยอะนี่ในขวดโหลขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับของแถมนะคะ เดี๋ยวมาดูของที่เราสั่งกันเลยชึบอ่ะสงสัยใช่ไหมเฮ้ยมันก็แค่โดน มันก็แค่แยมโลคิตตี้ธรรมดา จะอึ้งไปถึงไหน รุ่นเก่าอ้าแยมโล Hello Kitty รุ่นเก่านะคะ นี่ rare มาก อันนี้เป็นของปี สองพันสิบ เลยนะคะ ดู มันคือซาริโอห้า แท็กนะคะ rare มาก ก็รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ slow นะคะ ปี สองพันสิบ นะ เพราะว่ารุ่นเก่ามันจะ slow ด้วยนะ นี่ค่ะ แล้วก็มีลายเส้นข้างใต้นะคะ แต่คิดว่าน่าจะมองไม่เห็นนะ โอเคก็เดี๋ยวมาบีบกัน slow มาก เพราะส่วนใหญ่รุ่นใหม่มันจะไม่ slow เลยใช่ไหมมันจะออกแข็งๆใช่ไหมประมาณรุ่นปี สองพันสิบห้า มันจะแข็งๆนะคะ ก็แบบน่ารักมาก ชอบมากเลย ชอบคือแร โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวเราไปดูของคนต่อไปกันเลยนะคะ นี่นะคะมาจากพี่มุกนะคะ มูมุก underscore squishy นะคะ เออคือพี่มุกของเราคือมีสองคนค่ะ มีพี่มุกนี้กับพี่มุกอีกมุกหนึ่งค่ะ ก็เดี๋ยวมาดูกันเลย ชึบ นี่นะคะเป็นของที่เราสั่งมา เฮ้ยถุงซิปมีความฟรุ้งฟริ้งเป็นหมีพูเลย อึชแกะไปออกค่ะก็อย่างแรกนะคะที่เราสั่งมาก็จะเป็นแพนเค้กออนเซนบันน่ารักกุ๊กกิ๊ก โอเคค่ะ ก็ขอบคุณสำหรับของแถมนะคะ ของที่เราสั่งนะคะ อย่างแรกก็จะเป็นนี่ เป็นเออ squish squishy squeeze toy ออนเซน bun นะคะ นี่มันเหมือนแบบใส่หมวกอาบน้ำด้วย เป็นของญี่ปุ่นนะคะ เป็นของแท้ด้วยนะอันนี้ น่ารัก มีความฟุ้งฟิ้ง อย่างที่สองนะคะที่เราสั่งมานะคะ ก็จะเป็นนี่ เป็นโดนัท homemade นะคะ อันนี้เป็นของแบรนด์คนไทยนะคะ ด้านหลังนะคะจะเขียนว่าโดนัทสกูชี่นะคะ by Voice Sweet Deco Made in Thailand Do not eat นะคะ ถ้าอ่านผิดก็ต้องขออภัยนะคะ นี่มีเป็นโดนัทพุดดิ้งนะคะ ก็มีเป็นโลโก้นะคะนี่ slow ด้วยนะ อยู่ในแพ็กเกจมันมองไม่เห็นเลย ก็มีเป็นเออลูกปัดตรงนี้นะคะ เดี๋ยวมาแกะกันดีกว่า นี่นะคะ คือมีความฟุ้งฟิ้งแบบเหมาะกับห้อยกระเป๋ามาก นี่ slow ด้วย กลิ่นมันก็แบบแบบ กลิ่นมันก็หอมนะ กลิ่นมันหอมนะคะ slow ด้วย น่ารัก ชิ้นนี้ชอบมาก คือเราชอบของจิ๋วๆประมาณนี้แบบอ้าเป็นของจิ๋วๆนะคะ แต่ส่วนใหญ่เราก็ไม่ค่อยซื้อแบบ homemade หรอกนะ แต่ว่าคือมันน่ารักก็เลยซื้อนะคะ มันจิ๋วมาก ชอบ ชอบมากชิ้นนี้ นี่น่ารัก มีความฟุ้งฟิ้ง อยากห้อยกระเป๋าแต่กลัวหาย โอเคค่ะ ก็สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ สุด rare คือมัน rare มาก อันนี้ก็คิดว่าน่าจะ rare นะคะ เพราะว่าไม่เคยเห็นเลยนะ ชึบ ทำภาพปกคลิปแป๊บนึง แรมาก โอเคค่ะ ก็บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ subscribe ให้ด้วยนะคะ